น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ โบราณเตือน ห้าความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่คุณอาจไม่เคยทราบมาก่อน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังคะ เป็นปกติของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่จะเข้าวัดเป็นประจำ เพราะมีศรัทธาความเชื่อ ว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีเพียงแต่ภพชาตินี้เท่านั้น แต่เป็นภพหนึ่งในหลายๆภพแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารที่มีขึ้นมีลง ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนในแต่ละภพและชาติ ถ้าทำบุญทำกุศลก็จะเป็นภพชาติที่ดีตามมา มีแต่ความสุขความเจริญ มีโอกาสที่จะได้บำเพ็ญสะสมบุญกุศลให้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปค่ะ จนถึงจุดสิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ที่อาศัยการประกอบคุณงามความดี ทำบุญกุศลอย่างต่อเนื่องในแต่ละภพแต่ละชาติเป็นเหตุปัจจัย ถ้าทำแต่บาปกรรมอกุศลทั้งหลาย ภพชาติก็จะเวียนสู่ภพชาติที่ต่ำ โอกาสที่จะได้มีโอกาสสะสมบุญ สะสมกุศลก็จะมีน้อย โอกาสที่จะเดินไปสู่การสิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็แทบไม่มีเลย เพราะเกิดจากความไม่เชื่อ ไม่มีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าภพชาติมีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง กรรมมีจริง ทำดีย่อมมีความสุข และเมื่อตายไปย่อมได้ไปเกิดในที่ที่ดี เพื่อจะได้บำเพ็ญบุญบารมีต่อไปค่ะ ในเรื่องของความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระในการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง จะได้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามกาลเทศะนั้น ซึ่งความเชื่อที่ว่านั้นอาจมีบางความเชื่อที่ชาวพุทธส่วนใหญ่อาจไม่เคยทราบมาก่อน มารับฟังค่ะว่า ห้าความเชื่อที่โบราณเตือนไว้เมื่อต้องเข้าวัดต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ต้องระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกใครกลับบ้าน การระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกกลับบ้านถือเป็นความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ควรปฏิบัติและสำคัญมากทีเดียวค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดแล้ว ก็ยังมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อนที่ยังเวียนอยู่ในวัดอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเวลาที่จะเรียกใครกลับบ้านควรระบุชื่อให้ชัดเจน ห้ามพูดลอยๆเด็ดขาด กลับบ้านกลับบ้าน หรือขึ้นรถเร็วๆ มิฉะนั้นอาจมีสัมภเวสีเร่ร่อนที่ไม่ได้รับเชิญกลับมาด้วยนั่นเองค่ะ สอง เวลาจุดธูปเทียนไหว้พระ ให้จุดจากที่ทางวัดเตรียมไว้เท่านั้น ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เรื่องการจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น เป็นความเชื่อที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ ซึ่งเวลาเราจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น ให้จุดจากตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนเล่มใหญ่ที่ทางวัดเตรียมไว้เท่านั้น ห้ามไปจุดต่อจากคนอื่นที่ปักไว้แล้วเด็ดขาด เพราะว่าการจุดเทียนต่อจากคนอื่นนั้น ก็เหมือนกับว่าเรารับเคราะห์ต่อจากเขานั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่ว่าอาจทำให้แขนเสื้อหรือชายเสื้อไปโดนไฟจากธูปเทียนจนทำให้เสียหาย หรือร่างกายบาดเจ็บได้ แถมยังไม่ยืนบังคนอื่นที่กำลังไหว้พระทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ สาม เวลาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ว่าห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู เวลาทำพิธีสะเดาะเคราะห์นั้น คนโบราณเชื่อกันว่า ทั้งประตูและหน้าต่าง คนโบราณเชื่อกันว่า ทั้งประตูและหน้าต่างเป็นช่องทางออกของสิ่งอัปมงคล หรือสิ่งไม่ดี หากเราไปนั่งขวางประตู หรือยืนบังหน้าต่าง ก็จะทำให้ได้รับสิ่งอัปมงคล หรือสิ่งไม่ดีเข้าสู่ตัวได้ อีกอย่างยังเป็นการบังช่องระบายอากาศของวิหารหรือศาลาอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเลย คือไม่ควรพาเด็กๆไปร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์เด็ดขาด เนื่องจากว่าจิตของเด็กเล็กเขายังอ่อนต่อสิ่งอัปมงคลนั่นเอง สี่ เวลาไปวัดไม่ควรฉีดน้ำหอม แม้ว่าความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เรื่องการไม่ฉีดน้ำหอมในยุคนี้จะค่อยๆจางหายไป แต่ทราบหรือไม่คะว่า เมื่อก่อนนั้นแทบไม่ค่อยมีใครฉีดน้ำหอมเวลาไปวัดเลยค่ะ เนื่องจากว่ากลิ่นน้ำหอมบางชนิดให้ความรู้สึกยั่วยวนต่อเพศตรงข้าม ทำให้อาจรบกวนพระและกระตุ้นกิเลสตัณหาในเรื่องกามคุณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากำหนัด ทำให้เป็นบาปโดยไม่ตั้งใจ ถึงแม้ว่าการฉีดน้ำหอมเวลาทำบุญจะเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาถึงความสำรวมให้อยู่ในกรอบ เอาเป็นว่าฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เพื่อดับกลิ่นตัวได้ แต่อย่าฉุนหรือกลิ่นแรงพอค่ะ ห้า ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้แล้วกลับมากินต่อ และไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องการกินอาหารนั้น คนโบราณเชื่อกันว่าไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณนอกพื้นที่ชายคาของวัด เพราะสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนจะมากินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารนั้นมากินต่อ ก็เท่ากับว่าเราแย่งอาหารของเขามา อาจทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเล่นงานเราโดยไม่ตั้งใจนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเราไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ เนื่องจากว่าอาจมีสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังกินและห่วงอาหารที่เขากินอยู่ ดังนั้นหากต้องการกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ให้รอจนกว่าพระเอ่ยปากอนุญาตเสียก่อนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านคงสงสัยว่าเราเข้าวัดเพื่ออะไร มารับฟังเรื่องราวนี้เพื่อไขข้อสงสัยกันค่ะ เราไปวัดทำบุญทำกุศล โดยการเอาข้าวของมาถวายพระ เพื่อให้พระนั้นจะยังชีพอยู่ได้ เพื่อให้พระได้รับใช้พระศาสนา เพื่อให้พระได้สั่งสอนเรา เพื่อให้พระได้ดำเนินชีวิตที่ดีเป็นตัวอย่างกับเรา ขณะเดียวกัน ถ้าดำเนินชีวิตดี แต่เราไม่ได้ทำตามเลย ในความเป็นจริง มันก็ไม่ช่วยอะไร หนทางแห่งความรู้แจ้ง หนทางที่เข้าถึงผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ได้จำกัดเฉพาะพุทธบริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่หนทางนี้เป็นหนทางที่เปิดให้กับทุกๆคน ได้เดินตามทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็สามารถเข้าถึงความรู้แจ้งด้วยกันเหมือนกันหมด นี่คือความงดงามของพระพุทธศาสนา เราไม่ได้มีการกีดกันเฉพาะคนนั้น เฉพาะคนนี้ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ทั้งคนบวช และคนไม่บวช สามารถบรรลุธรรมได้ทั้งสิ้น นี่เป็นความงดงาม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาวัดทำบุญ ทำทาน ทำกุศล ทำกุศลอันนี้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ทำสิ่งที่สมบูรณ์ ทำให้จิตใจของเราเป็นกุศล น้อมนำใจเข้ามาวัด ใจเราเป็นกุศล ไม่อย่างนั้นเราก็ไปห้างสรรพสินค้า สนุกสนานไปตามชาวโลก แต่เรามาวัดเพื่อที่จะมาวัดใจของเรา ว่าใจของเรานั้นกิเลสที่มันพอกพูนลดน้อยลงไปเพียงใด เพราะเรามาวัดเพื่อมาขัดเกลาจิตใจ ทำให้ใจสบาย เพื่อที่ว่าจะได้ดำเนินชีวิตที่มีความหมาย มีคุณภาพ มาวัดเราจะเห็นคนสองพวก คนพวกหนึ่งก็คือนักบวช อีกพวกหนึ่งก็คือฆราวาส ทั้งฆราวาสทั้งพระ ถ้าไม่ได้วัดตัวเอง มันไม่มีอะไรที่จะการันตีได้ว่า พระจะกิเลสน้อยกว่าชาวบ้าน หรือชาวบ้านจะกิเลสมากกว่าพระ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ ฆราวาสหลายคนพยายามมีวิริยะ มีความเพียร มีความอดทน มีศรัทธา ยึดมั่นที่จะละวาง ดำเนินตามทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งอาจมากกว่าคนที่บวชด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกว่าเราเป็นพี่น้องกัน พุทธบริษัทจริงๆ เป็นพี่น้องกัน อย่าไปนึกว่าเป็นพระเราไปติติงไม่ได้ เดี๋ยวตกนรก พระก็พี่เราน้องเรา พระผู้หญิงก็พี่เราน้องเรา ถ้าหากว่าทำอะไรที่เราคิดว่าเป็นการดีต่อพระศาสนา เราต้องมีโอกาสที่จะประคับประคองซึ่งกันและกัน บอกกล่าวซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าช่างมัน ตัวใครตัวมัน มันเลวก็ช่างมัน อย่างนี้ก็ไม่ได้เอื้อต่อพระศาสนา คุณโยมมาวัด คุณโยมก็มาวัดตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มาเพิ่มพูนกุศลให้ตัวเราเอง และคนที่เราสัมผัสในวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข ไม่มีความทุกข์ และฝากแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ